Exposure bracketing เนี่ยมันก็จะถ่ายภาพพอดีภาพ over แล้วก็ภาพ under ให้เรานั่นเองแต่ถ้าเป็น Film Simulation
It's the motherfucking D-O-Double G.
Hyper Pixel สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ Hyper Pixel กับผมวรชาติสดศรีนะครับ วันนี้เรามานอกสถานที่นะครับ มาถ่ายภาพกันที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบางพระนะฮะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ ออกมาเดินถ่ายรูปเล่น แล้วก็มีกล้องตัวใหม่นะ เอามาถ่าย เขาบอกกล้องตัวนี้เป็นแนว minimalist นะฮะ หรือเป็นแนวถ่ายพวกแนว street แนวเท่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไม่ทำในสตูนะ ออกมาแนว minimal minimal animal animal หน่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูว่า minimal กับ animal จะเกี่ยวกันไหม ทีนี้วันนี้ที่เราจะมา test กันนะฮะเป็นอุปกรณ์การถ่ายภาพตัวใหม่ของค่าย Fuji Film นะครับ ซึ่งอยู่ในมือของผมแล้ว นี่เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ เล็กกว่าฝ่ามืออีกนะครับ เล็กกว่าโทรศัพท์มือถือบางรุ่นด้วยซ้ำ วันนี้เราอยู่กับ Fuji X-E3 นะครับ เราจะมาลองดูซิว่ากล้องตัวเล็กๆ แบบนี้กับ LENS ที่แถมมานะฮะอย่างเช่นตัวนี้นี่ 18-55 f 2.84 เราจะมาลอง test ดูที่ว่ามันสามารถให้ภาพออกมาเป็นยังไง ลองไปดูดีกว่า คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้งานตัวกล้องนะฮะ ตัวกล้องเนี่ยใช้ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างจะสะดวกสบาย โดยเฉพาะถ้าใครที่เคยใช้กล้องอย่าง X-T2 หรือ X-Pro 2 อยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นกล้องสำรองที่น่าสนใจมากๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการดีไซน์ grip มาใหม่นะครับทำให้ grip จับถือง่ายขึ้นและมีขนาดเล็กลง แล้วก็มี dial 2ตัวเลย ด้านหน้าด้านหลังเห็นไหมฮะ หมุนๆจึ๊กจึ๊กจึ๊กแถม dial ของ Fuji นั้นยังมีความพิเศษซ่อนไว้ก็คือนอกเหนือจากจะหมุนซ้ายขวาได้แล้วเนี่ยมันยังกดเข้าไปตรงกลางได้ด้วยนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ซึ่งบางยี่ห้อเนี่ยจะได้แค่หมุน แต่ตัวนี้กดเข้าไปตรงกลางแบบนี้แบบนี้ได้ด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีการย้ายปุ่มนะฮะจากการดีไซน์ย้ายปุ่มจากฝั่งด้านซ้ายมือไปอยู่ทางด้านขวามือและด้านบนของตัวหน้าจอนะฮะเพื่อสำหรับการ control แบบ one hand operation นะฮะในขณะเดียวกันก็จะมีการให้ปุ่มจอยสติ๊กมี4ทิศทางอยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยนะครับเหมือนกล้องตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีปุ่มทางลัดหรือปุ่มตัว Q นั่นเอง Q dial เนี่ยก็จะเหมาะกับการที่กดเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเข้าไปที่เมนูที่เราใช้บ่อยๆนี่ แบบนี้เลยปุ๊บนี่เห็นไหมพอกดตัว Q เห็นไหมฮะก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าจอเมนูต่างๆ โดยที่กล้องตัวนี้ยังใส่ film simulation นะครับเข้ามาสูงถึง 15 รูปแบบ รวมไปถึงขาวดำแบบ A-Cross ที่หลายๆ คนอาจจะชื่นชอบด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการตั้งแบบ Mechanic Shutter กับ Electronic Shutter ทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติสามารถถ่าย Mechanic Shutter ได้สูงถึง 8 เฟรมต่อวิ แล้วก็สามารถใช้แบบ Electronic Shutter ได้สูงสุดถึง 14 เฟรมต่อวิเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเหมือนกล้องระดับโปรที่ใช้ถ่ายกีฬาได้เลยทีเดียวนะฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ พอเมื่อเราใช้ระบบ Auto Focus เนี่ยจะมีจุดโฟกัสให้เลือกอยู่ประมาณ 91 จุด แต่ว่าถ้าเป็นการใช้ในโหมดของ Manual Focus เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 325 จุด ซึ่งตรงนี้ทำให้มันมีผลในการทำงานร่วมกับตัว processor ตัวใหม่ทำให้อัลกอริทึมของ Fuji ที่ทำการดีไซน์เข้ามาใหม่เนี่ยช่วย support ให้กล้องนั้นสามารถโฟกัสวัตถุที่เล็กลง แล้วก็โฟกัสวัตถุที่มีการเคลื่อนที่เร็วได้แม่นยำมากขึ้น ถึงแม้ว่ากล้องจะเป็นทรง rangefinder นะฮะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องไปถ่ายอะไรช้าๆ ถ่ายวิว ถ่าย street ถ่ายคนนิ่งๆ อีกต่อไป ก็สามารถไปถ่ายวัตถุเคลื่อนไหวได้ด้วยเหมือนกัน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยของ Fuji เนี่ยคือ Fuji เขาจะมีการเข้าไปที่โหมด Q ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกพวก Dynamic Range นะครับ รวมไปถึงเรื่อง ISO นะครับ แล้วก็นี่เลย White Balance นะครับ Film Simulation รูปแบบของไฟล์ต่างๆ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ไฟล์ RAW เราถ่ายได้ครับ แต่ว่าเราคงยังไม่สามารถเปิดกับ Lightroom ได้ ต้องรออัปเดตเวอร์ชันก่อนนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีตัวนี้เลยครับสเกลของภาพ สเกลของภาพมีให้เลือก 3 แบบ แบบที่ 1 ก็เป็น1ต่อ1เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แบบที่ 2 เป็น3ต่อ2ก็เป็นสเกลแบบ landscape ภาพทั่วไป แล้วก็แบบที่ 3 คือ 16 ต่อ 9 ซึ่งประมาณเป็นหน้าจอ wide screen นั่นเอง ก็จะได้ภาพที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ก็จะเห็นว่ามีการปรับตั้งนี่ Highlight Shadow นะครับ รวมไปถึงส่วนของความคมและก็สีนะครับได้ด้วย คราวนี้เราอยู่บรรยากาศแบบนี้นะครับสำหรับการถ่ายภาพวิวแบบนี้ ถ้าอยากได้สีสวยๆสดๆนะฮะจี๊ดจ๊าดนะฮะแบบสไตล์ฟิล์มเลยเนี่ยก็ควรจะต้องตั้งให้มันเป็นสไตล์ของ Velvia เราก็จะลองขึ้นไปตั้งแบบ Velvia ดู นี่เลื่อนไปเลยครับที่ตัว V ปึ้งนี่ฮะพอเป็นตัว V ปั๊บใน Film Simulation ก็คือ Fuji Velvia จะลองมาถ่ายดูนะครับว่าต่างกับ Classic Chrome แบบไหน ในส่วนของการใช้งานกล้องนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Fuji ตัวนี้เนี่ยให้หน้าจอที่ค่อนข้างสีสันสดใสดี แล้วก็การทำงานหรือเสียงกดชัตเตอร์นั้นก็ไม่ได้ก๊อกแก๊กง้องแง้งแต่อย่างใดนะให้ feeling ของการกดเหมือนกล้อง mechanic เลย มีการสะเทือนเล็ก ๆ ด้วยกึกกักกึกกักแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกล้อง mirrorless คุณก็สามารถเลือกโหมด silent นะครับซึ่งทำให้มันเงียบกริบเรียกได้ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าคุณกำลังถ่ายภาพอยู่ เพื่อจะไม่ต้องรบกวนบรรยากาศในการถ่ายภาพ นอกจากนั้นเนี่ยด้านหน้าของกล้องนะครับก็จะมีปุ่มนี้เลย MSC นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับระบบโฟกัสของภาพครับ ถ้าเป็นตัว M ก็แปลว่า Manual Focus คุณก็เอามือหมุนวงแหวนโฟกัสด้านหน้า LENS แบบนี้ ภาพก็จะชัดตามที่คุณหมุนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อคุณใช้โหมด Manual Focus เนี่ยที่กล้องจะมีเมนูให้เลือกครับ ว่าคุณจะใช้วิธีขยายใหญ่ขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าภาพมันชัด หรือว่าคุณจะเอาเป็นแบบ Peaking Focus Peaking Focus ก็จะเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอาไฮไลท์ของส่วนที่ peaking หรือส่วนที่คมชัดในภาพเนี่ยเป็นสีอะไร เช่น ถ้าผมเลือกสีแดงใช่ไหมครับ Peaking Focus ก็จะแสดงในช่องมองภาพเมื่อผมหมุน Manual Focus ว่าบริเวณไหนบ้างที่เป็นสีแดง แปลว่าส่วนนั้นชัดครับ ในส่วนที่2นะครับก็คือหมวดของ S นะครับก็คือ Single Shot Single Shot เนี่ยก็เป็นลักษณะของการโฟกัสพอเมื่อมันชัด ปิ๊กปิ๊กแบบนี้นะครับ คุณเอานิ้วแตะค้างไว้ มันจะไม่มีการโฟกัสใหม่ครับ จนกว่าคุณจะปล่อยนิ้วแล้วโฟกัสเข้าไปใหม่ ภาพมันถึงจะทำการโฟกัสให้ใหม่ครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณดันเผลอไปปรับเลื่อนที่ตัว C นะครับ อันนี้จะเหมาะกับพวกวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ แล้วต้องใช้การ tracking วัตถุติดตามวัตถุนั่นเอง ซึ่งมันจะโฟกัสตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเสียงปิ๊กปิ๊กจะไม่มีนะครับ อย่างเช่นเราถ่ายคนวิ่งอยู่หรือคนที่ปั่นจักรยานอยู่ แล้วเราก็จะมาลองดูว่ามันได้ภาพที่คมชัดเข้าเฟรมในการโฟกัสเนี่ยสักกี่ภาพ เดี๋ยวมาลองความแม่นกัน มาดูในส่วนของตรงนี้ครับ มีปุ่มเล็กๆ อยู่ตรงด้านฐานของ LENS นะครับ ซึ่งปุ่มนี้เอาไว้สำหรับปลด LENS นั่นเองนะครับ ใครหลายๆคน เอ๊ะ มันเป็นปุ่มเมนูอะไร เวลาใช้งานนะครับ ก็แค่กดปุ่มลงไปแล้วก็บิด นี่จะมีจุดสีส้มๆ เห็นไหมครับ ที่กระบอก LENS นะครับ แล้วก็จะมีที่ตัวกล้องเนี่ยฮะ เอาสีส้มประกบให้ตรงกัน แล้วก็บิด นะ เวลาเอาออกนะฮะ ก็กดปุ่มบิด เอาออก จุ่มนม ชิมครีม เอาไม่ใช่ อันนั้นโอริโอ นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ มาดูในส่วนด้านหลังเหนือจอของมันนะฮะ นอกเหนือจะมีปุ่ม play ปุ่มเมนูต่างๆเนี่ย มันยังมีปุ่ม AF Lock นี่ AF Lock ก็คือ Auto Focus Lock นั่นเอง บางคนอาจจะกลัวว่าโฟกัสตรงนี้แล้วมันเคลื่อนที่หรือว่ามันขยับออกไป เราก็แค่กดปุ่ม AF Lock ครับ ไม่ว่าจะอยู่ในโหมด Auto Focus เนี่ย มันก็ยังทำงานได้ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียว ในขณะเดียวกัน 3 ปุ่มด้านบนเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอันที่1ครับเป็น View Mode ซึ่งจะเห็นได้ว่าที่ตรงช่องมอง EVF ของเราเนี่ยจะมีปรับ diopter นี่เป็นเลื่อนๆนะครับสำหรับคนที่สายตาอาจจะสั้นหรือยาวกว่าปกตินะครับสามารถมองเห็นใน EVF นั้นคมชัดได้ อันที่2ครับก็คือตัวเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเห็นว่าถ้าอันนี้ไปปิดเห็นไหมฮะหน้าจอด้านหลังก็จะดับไปด้วยนี่แบบนี้เลยเอามือบังปั๊บก็คือเมื่อเวลาเอาแนบใส่หน้าปั๊บเนี่ย EVF ก็จะตัดเข้าสู่ช่องมองที่เป็นช่องมองด้านบนเล็กๆ แต่ถ้าเกิดเราออกปกติถ่ายแบบนี้คุณก็จะเห็นช่องมองด้านหลังตามปกติครับ ในขณะเดียวกันคุณยังสามารถกด View Mode นะครับให้มันเลือกแบบโชว์ EVF เท่านั้นหรือ LCD เท่านั้นได้ด้วย ถัดมาครับปุ่ม Drive ปุ่ม Drive นั้นนะครับ เวลาคุณกดเข้าไปนี่ มันก็จะเลือกครับถ่ายภาพแบบทีละภาพนะครับ ก็คือกด 1 แชะได้ 1 ใบ หรือกดยิงรัวๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็น Mechanic Shutter แบบที่ผมตั้งไว้ตอนนี้ จะยิงรัวได้ที่ 8 ภาพต่อวินาทีครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ที่เป็น Electronic Shutter จะได้สูงถึง 14 เฟรมต่อวิเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเห็นว่ามันเป็นสีเทาๆอยู่ เพราะว่าผมตั้งแบบ Mechanic ไว้ ในขณะเดียวกันก็มีแบบ speed ช้าๆนะครับประมาณ 5 ภาพต่อวินะครับ 4 ภาพต่อวิ 3 ภาพต่อวิ ถัดมานะครับก็มีระบบแบบ bracketing นะครับ ซึ่งของ Fuji นั้นมี bracketing เยอะมากนะครับ ISO bracketing Auto Exposure bracketing Simulation bracketing White Balance bracketing การ bracketing ก็คือการที่ถ่ายแล้วมีการเปลี่ยนค่า 3 ใบนั่นเองครับ เช่นการถ่ายภาพด้วย Auto Exposure bracketing เนี่ยมันก็จะถ่ายภาพพอดีภาพ over แล้วก็ภาพ under ให้เรานั่นเอง แต่ถ้าเป็น Film Simulation
It's the motherfucking D-O Double G.
มันก็จะต้องไปตั้งค่านะครับว่า Film Simulation ตัวไหนบ้างที่ให้มันพอดี over และ under มีหมาวิ่งมาด้วย ในขณะเดียวกันนี่ก็จะมีตัวนี้ครับ เลือกแบบภาพซ้อนหรือพาโนรามาได้ ซึ่งมันก็จะต้องดูนะครับว่าเออเนี่ยเราต้องการถ่ายแบบพาโนรามาหรือว่าเราต้องการถ่ายแบบที่มันซ้อนกันเป็น multi exposure นั่นเอง แล้วก็ถัดมาครับก็มีโหมด advanced filter ครับ ซึ่งไม่ต้องไปแต่งในคอมเลย คุณสามารถที่จะถ่ายแล้วก็ใส่เป็นเอฟเฟกต์เช่น fish eye toy camera นะฮะ ก็มีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวครับ ถัดมาครับก็คือโหมด Movie หรือโหมดวิดีโอนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าคุณสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงถึง 4K แล้วก็ Full High Def ที่ 60 เฟรมต่อวิทำให้ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าในโหมดของ Movie แล้วนะฮะ ถ้าเกิดคุณเข้ามาใช้งาน คุณจะเห็นได้ว่ามันมีสูงสุดนะฮะ ได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าในโหมดของการตั้งค่านะครับ ถ้าเป็น 4K นั้นจะมี 30 เฟรม 25 เฟรม 24 เฟรม แล้วก็นอกจากนั้นยังมี Full High Def นะครับที่ 60 เฟรมด้วยนี่ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว และทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องของ ตัวกล้องนะครับของ Fuji นะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูนะครับว่า Fuji X-E3 นั้นถ่ายภาพเนี่ยได้เจ๋งขนาดไหน มาลองดูดีกว่าครับ คราวนี้เราจะมาลองใช้ LENS อีกตัวนะครับ ซึ่ง Fuji นั้นเนี่ยไม่ได้ผลิตมาแล้วมีแค่ LENS kit นะฮะ ซึ่งงวดนี้เนี่ยที่เราได้กล้องมาทำการรีวิวเนี่ยทาง Fuji ก็ใจดีมากนะฮะ ให้ LENS ผมเพิ่มอีกหนึ่งตัวในกรณีที่รู้สึกว่า LENS ตัวนี้อาจจะได้มุมที่คับแคบไปหน่อยนี่ และ LENS ที่ว่านั้นนะฮะมาดูกันเลย มาดูกัน LENS ตัวนี้นะครับคือ LENS tele นะครับ มีทางยาวโฟกัสนะครับอยู่ที่นี่เลยครับ 50 140 f 2.8 นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าจะมี collar ขนาดใหญ่ติดมาด้วยนี่ collar คือตรงนี้นะครับ คือที่ใส่ฐานขาตั้งกล้องนะฮะเรียก collar ตัวนี้จะเห็นได้ว่าที่ hood เนี่ยเขาจะมีสามารถที่จะดึงออกนะครับ เพื่อที่ทำการหมุนฟิลเตอร์ CPL ได้ง่ายๆนั่นเองนะฮะ แต่ถ้ากลัวหายก็ไม่ต้องเอาออก ถัดมาครับฝาปิด LENS เป็นฝาแบบบีบด้านในนะฮะทำให้เราเอาออกง่ายมาก จะเห็นว่าหน้า LENS นั้นนี่โอ้โหขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่ให้ดูข้างในเห็นไหมเห็นไหมหน้า LENS ใหญ่มากนะครับ ก็หน้า LENS ตัวนี้นะครับเป็นขนาด 72 นะครับมิลลิเมตรก็สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ ตัว LENS นะครับก็เป็นแบบ OIS เหมือนกันนะฮะเราก็จะมาลองใส่กันดูเลย คราวนี้มาลองกันดีกว่าครับว่า LENS tele ตัวนี้จะให้ภาพออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วความคมชัดเพียงพอไหม จะเห็นว่าภาพออกมาสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ให้สีสันที่ค่อนข้างดี ถ้าซูมขึ้นมาดูนี่ปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โหชัดมากนะฮะ ก็เรียกได้ว่าให้สีสันที่น่าสนใจมากๆเลย ลองมาถ่ายกันดูดีกว่า คราวนี้นะครับเรามาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆ คนคงอยากจะทราบนะครับ เห็นกล้องตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าตัว Fuji X-E3 เนี่ยมีประสิทธิภาพในเรื่องของการกำจัด noise ขนาดไหนนะครับ ตั้งแต่ ISO ที่ 100 นะครับจนถึง 12,800 นั่นเองครับ คราวนี้เรามาลองกันดีกว่าครับว่าถ้าเราปรับ ISO นี่ มาที่ตัว Q นะครับ แล้วปรับอันที่ 2 เลยครับ คุณจะเห็นว่า ISO มันจะมีสูงไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็พอเมื่อที่ 12,800 มันก็จะมีตัว H ขึ้นมานะครับ หรือ 25,600 นั่นเองนะฮะก็สามารถ push เพิ่มได้ แล้วก็ 51,200 นะครับ สามารถ push ได้ด้วยทั้งหมดนะฮะ ผมจะเลือกมุมนี้นะครับ ถ่ายเหมือนกันทุกประการ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้เป็น auto แล้วกันนะครับ จะได้ให้มันทำงานง่ายขึ้น นี่ ISO 100นะครับ F stop นี่เราเอาแคบๆหน่อย ผมจะใช้ตัว F stop ที่เท่ากันนะครับ แล้วก็จะใช้ตัว Speed Shutter นะครับ ให้วางนิ่ง ๆ แบบนี้นะครับ ลองดู ทีนี้เราจะมาลองดูรูปกันนะครับ ว่ารูปของแต่ละ ISO นั้นแตกต่างกันยังไงนะฮะ ก็อย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ที่ ISO 51,200 เนี่ย noise มันจะเยอะมากนะครับ แล้วระบบกำจัด noise ของ X-E3 นั้นก็พยายามทำงานเต็มที่นะครับ ก็จะทำให้ภาพนั้นสูญเสียรายละเอียดและ detail ไปค่อนข้างเยอะอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ ISO ถัดไปคราวนี้มาดูในส่วนของ 25,600 25,600 ก็จะเห็นว่า detail กลับมาดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังสูญเสียรายละเอียดไปเยอะ เพราะเนื่องจากว่าการใช้ noise ที่มากเกินไปและพยายามลด noise ของตัวกล้องนะครับทำให้ detail นั้นค่อนข้างที่จะ ทำให้รายละเอียดเสียไปพอสมควร ก็ยังพอทิ้งคราบของ noise ไว้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ 51,200 เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไงก็ดีกว่าเยอะครับ 12,800 ครับ 12,800 นั้นโดยรวมๆก็ลด noise ไปพอสมควรนะครับ แต่ถ้าดูจากภาพที่ซูมขึ้นมา 100%เนี่ยก็ถือได้ว่าพอดูได้นะฮะยังมี noise อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าคุณภาพก็ไม่ได้เลวร้ายสักทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ ถัดมา 6,400 ครับ ในส่วนของ 6,400 นั้นเรียกได้ว่าถ้ามองเผินๆนี่ก็แทบจะไม่ค่อยเห็น noise สักเท่าไหร่นะครับ อยู่ในเกณฑ์พอรับได้ เพราะเนื่องจากว่ากล้องนั้นมีการลด noise ที่ค่อนข้างดีนะครับ รายละเอียดของใบไม้ ของตัวต้นหญ้านะครับก็ยังถือว่าออกมาได้ค่อนข้างดีครับสีสันอาจจะดูเพี้ยนๆลงไปบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีครับมาดู 3,200 นะครับ 3,200 นั้นก็ถือว่าโดยรวมๆนั้นถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ noise นี่ก็ยังมีการไล่ระดับที่ไม่น่าเกลียดเลยครับดูดีมากๆแล้วก็รายละเอียดของใบไม้นี่ก็ยังคมชัดครบถ้วนนะฮะรอยด่างของ noise ที่ลดไปเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยเหลือเลยนะครับถือว่าเป็น ISO ที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับ 3,200 ใช้งานได้อย่างสบายๆเลยครับมาดูในส่วนของ 1,600 บ้างโอ้โห 1,600 นี่แทบจะไม่ต่างกับ 3,200 เลยนะฮะก็ถือได้ว่ารายละเอียดค่อนข้างคมชัดสวยงามดีแล้วเรียกได้ว่ากล้อง Fuji ตัวนี้เนี่ยถ้าจะเอาแบบใช้งานส่งงานลูกค้าได้เนี่ยผมมองว่าประมาณสัก 1,600 ถึง 3,200 เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีนะครับเรียกได้ว่าเอาไปส่งงานลูกค้าแล้วลูกค้าก็คงไม่ได้บ่นอะไรเพราะว่าโดยรวมแล้วถ้าจะดูเนี่ยภาพก็ให้ detail ค่อนข้างดีเลยทีเดียวน่าสนใจมากๆครับ คราวนี้เราจะลองมาดูคุณภาพของกล้อง Fuji X-E3 นะครับซึ่งผมได้ลองนำไปถ่ายในสถานการณ์ที่หลากหลายนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ากล้องตัวนี้เนี่ยด้วยคุณภาพของ LENS Fujinon นะครับผมนำไปถ่าย Portrait ผสมกับการจัดไฟแบบสตูดิโอแบบ outdoor นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการคุมแสงธรรมชาติรวมกับแสง FLASH นั้นค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวและภาพที่ผมนำมาให้ดูทั้งหมดนั้นในคลิปของอันนี้นะครับเป็นไฟล์ JPEG จบหลังกล้องเท่านั้นนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจากภาพ Portrait เนี่ยคุณภาพของสีผิวนั้นค่อนข้างสวยงามแล้วก็ให้สีที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นตามสไตล์ Fuji เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นกล้องที่ให้ภาพแบบจบหลังกล้องได้เลยจริงๆในขณะเดียวกันก็ยังมีความละเมียดของเฉดสีของสีผิวที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากหลายๆยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงคุณภาพของความคมชัดของ LENS นะครับก็จะเห็นได้ว่าสามารถโฟกัสเข้าเป้าได้อย่างสวยงามแล้วก็ยังมีเรื่องของความคมชัดที่ให้รายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวเมื่อซูมเข้าไป 100% เนี่ยก็จะเห็นว่าผิวหนังของคนรวมไปถึงขนคิ้วขนตาเส้นผมจะเห็นว่ามีรายละเอียดที่สวยงามคมชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเห็นภาพแบบนี้ก็สบายใจครับไม่ต้องทำอะไรมากลบสิวอย่างเดียว คราวนี้นะครับลองมาดูภาพนี้กันบ้างซึ่งภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ผมถ่ายด้วยแสงธรรมชาตินะครับไม่มีการจัดไฟแต่อย่างใดแล้วก็เป็นแสงที่พระอาทิตย์นั้นตกลับเหลี่ยมเขาไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับทำให้อุณหภูมิแสงนั้นจะติดออกทางฟ้านิดๆนะครับแล้วก็จะให้แสงที่ค่อนข้างนุ่มนวลพอสมควรเลยทีเดียวแต่ก็ต้องแลกมากับการถ่ายภาพในสภาพแสงที่ดูขมุกขมัวกว่าแสงปกตินะครับก็จะเห็นได้ว่า Fuji นั้นก็ยังให้โทนของสีผิวที่สวยงามเป็นธรรมชาติแล้วก็จะมี character ของสีผิวที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวในขณะเดียวกันก็ยังมีความคมชัดที่ถือได้ว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับจากในภาพก็จะเห็นได้ว่าขนตานี่ คมมาเป็นเส้นเลยครับคราวนี้เราลองมาดูภาพที่ถ่ายลักษณะของการถ่ายกึ่งย้อนแสงนะครับแล้วก็มีการเปิด FLASH นะครับเพื่อเป็นการเปิดรายละเอียดบริเวณผิวหน้านะครับให้สว่างสวยงามนั่นเองโดยที่เราจะเห็นได้ว่าในภาพเนี่ยท้องฟ้านั้นค่อนข้างที่จะติด over มากเลยทีเดียวนะครับทำให้เราต้องยิง FLASH เพิ่มแล้วก็ทำการลดความสว่างของฉากหลังให้ติด under ลงสัก1 stop นะครับเพื่อให้เห็นริ้วเมฆแล้วก็เห็นรายละเอียดของท้องฟ้าที่ไม่ขาวจนเกินไป แต่ว่าเราจะเห็นนะครับว่าในภาพเนี่ยผมมีการใช้เวลมาสะบัดที่บนกลางอากาศ มันก็ยังสามารถได้แยกรายละเอียดความแตกต่างระหว่างเวลกับก้อนเมฆหรือท้องฟ้าสีขาวๆในวันฟ้าครึ้มเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว คราวนี้เรามาดูภาพที่มีสภาพแสงที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับ อย่างในภาพนี้ผมถ่ายในโรงงานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสภาพแสงในที่ทำงานค่อนข้างที่จะมืดนะครับ ตัดกันกับแสงซึ่งค่อนข้างสว่างมากๆของน้ำเหล็ก ซึ่งกำลังร้อนระอุเทลงมา แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีการใช้ไฟเพื่อเปิดรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ให้บริเวณตรงคนที่ยืนอยู่เพื่อไม่มืดจนเกินไป คุณจะเห็นได้ว่าในภาพเนี่ยยังสามารถเก็บรายละเอียดของส่วนที่ over หรือที่เป็นส่วนสว่างที่เป็นบริเวณของน้ำเหล็กเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียว แต่เนื่องจากความสว่างของพื้นที่ที่ค่อนข้างมืดมากๆ กับน้ำเหล็กสีแดงๆที่เทลงมา เราต้องการให้เห็นรายละเอียดของคนและสิ่งแวดล้อมโดยรอบๆด้วยเนี่ย ซึ่งภาพนี้เป็น JPEG นะครับ ถ้าเกิดเป็น RAW ไฟล์ เราสามารถดึงในส่วนของ Highlight กับ Shadow เนี่ยน่าจะได้ภาพที่มีรายละเอียดสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ในภาพนี้นะครับจะเห็นได้ว่าคนที่ทำงานนั้นอยู่ในพื้นที่ปิดนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะมืด มีแสงที่ลอดมาจากทางหน้าต่างหรือทางประตูไกลๆเนี่ยสาดเข้ามานะครับทำให้มีแสงเกิดขึ้นในลักษณะที่เราเรียกกันว่า rim light นั่นเอง ซึ่งแสงลักษณะนี้นะครับก็จะให้รูปทรงที่สวยงามแปลกตานะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับการถ่ายภาพที่ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าคนนั้นทำงานแล้วก็เดินไปเดินมาตลอด ในขณะเดียวกันเนี่ยสภาพแสงที่เข้ามานั้นค่อนข้างน้อยนะครับทำให้เราต้องเปิดรูรับแสงค่อนข้างกว้าง ใช้ speed shutter ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็จะต้องใช้ ISO ช่วยค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าระบบ OIS หรือ Optical Image Stabilizer เนี่ยสามารถช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทำให้เราไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องเปิด ISO สูงมากจนเกินไป เพื่อที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของคนที่เดินไปเดินมา ในขณะเดียวกันจังหวะที่เขาหยุดนิ่งๆเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะถ่ายภาพได้คมชัดสวยงาม โดยที่ใช้ speed shutter ค่อนข้างต่ำด้วยครับ จากในภาพจะเห็นได้ว่า noise นั้นไม่ได้มีมากมายอย่างที่น่ากลัวเลยนะครับ แล้วก็ยังให้ภาพที่มีความคมชัด แล้วก็มีสีสันที่ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียว คราวนี้มาลองดูอีกหนึ่งภาพนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างที่จะประทับใจในคุณภาพของกล้อง Fuji ตัวนี้มากๆนะครับ เพราะเนื่องจากว่าสภาพแสงที่เราไปถ่ายเนี่ยย้อนแสงแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่โดนแสงตกกระทบเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แน่นอนครับภาพลักษณะอย่างนี้เราต้องโฟกัสที่บริเวณใบหน้าให้คมชัดนะครับ ก็จะค้นพบว่ากล้องนั้นสามารถทำงานในสภาพแสงที่น้อยและมีความแตกต่างของแสงสูงๆแบบนี้ได้ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวทำให้เราสามารถที่จะวัดแสงนะครับ รวมไปถึงการโฟกัสภาพและถ่ายมาเมื่อซูมขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่ากล้องนั้นโฟกัสเข้าหน้าของตัวแบบอย่างสวยงามและชัดเจนเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้ามาดูในส่วนของ High Dynamic Range มันเป็นภาพ JPEG จบหลังกล้อง เพราะฉะนั้นในส่วนของที่มันมืดและมันสว่างเนี่ยคุณสามารถใช้ในปุ่ม Q Command นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปปรับแต่งนะครับในส่วนของไฮไลท์ให้ลดลง และในส่วนของ Shadow ให้เปิดรายละเอียดมากขึ้นได้นะครับ คุณจะเห็นได้ว่า ตัววัตถุนั้นนะครับโดนแสงเพียงแค่บริเวณขอบด้านหลังมาจากด้านหลังเพียงแหล่งเดียวเลยนะครับแล้วก็ใช้แสงสะท้อนลงไปที่พื้นเนี่ยสะท้อนไปที่บริเวณใบหน้าเพื่อเปิดรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าการวัดแสงไม่แม่นยำมากพอเนี่ยก็อาจจะทำให้บริเวณส่วนที่สว่างมากๆโอเวอร์มากกว่านี้อีกนะครับเพราะอันนี้จะเห็นได้ว่าเริ่มโอเวอร์จนจะหลุดแล้วนะครับซึ่งผมก็พยายามเลี้ยงในส่วนที่มืดและสว่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้สำหรับภาพ JPEG แต่ถ้าเป็นภาพสำหรับ RAW file นะครับแบบนี้เราสามารถถ่าย under ลงอีกนิดนึงแล้วก็เปิด Shadow ทีหลังก็จะได้ภาพที่มีคุณภาพดีแล้วก็ยังเห็นในส่วนของไฮไลท์ได้ด้วยครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เราก็ได้มาลองถ่ายวัตถุต่างๆรวมไปถึงภาพวิวทิวทัศน์ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ากล้องตัวนี้ถึงมันจะดูมินิมอลแล้วแต่ว่าสเปคกับการใช้งานและคุณภาพเนี่ยถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันยังให้วิดีโอสูงถึง 4K มาด้วยนะครับซึ่งวิดีโอ 4K นั้นก็คงจะให้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็คมชัดด้วยคุณภาพ LENS ของ Fuji อยู่แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะได้กล้องเจ๋งๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์การถ่ายภาพชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็ราคาจำหน่ายนั้นไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับราคา body อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทถ้าเป็นชุดที่รวม LENS ก็แล้วแต่ราคาของ LENS นะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่ 30,000 ไปปลาย 40,000 ต้นๆก็แล้วแต่ลองไปดูจับจองไปลองสัมผัสตัวจริงนะครับที่ร้านขายอุปกรณ์การถ่ายภาพใกล้บ้านดูวันนี้นะครับผมวรชาติสดศรีนะครับสนุกสนานมากๆนะครับที่พาเพื่อนๆมาเดินถ่ายรูปเล่นนะครับที่อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีและวันนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยบรรยากาศยามเย็นนะฮะตอนนี้เริ่มพลบค่ำแล้วพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วเราจะกลับมารีวิวอุปกรณ์อะไรกันใหม่ในครั้งหน้าอย่าลืมกด subscribe นะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยและก็ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารก่อนใครนะครับวันนี้ผมวรชาติสดศรีครับขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับกับการถ่ายภาพและก็การเดินทางท่องเที่ยวกับรายการ HYPER PIXEL TV สวัสดีครับ HYPER PIXEL บ๊ายบายไปถ่ายรูปต่อละบ๊ายบาย Hyper Pixel